ตาแกงขี้เหล็กของเฮาจ้า ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพราะว่ากลางคืนนี่กล้องน้ำผึ้งบ่โฟกัสอย่างแรงเลย มันเลยแบบเห็นมัวๆแหน่ช้อนเฮาอยู่ไสไปเอาช้อนให้แหน่สวัสดีค่ะมื้อนี้น้ำผึ้งสิมาแกงขี้เหล็กเด้อจ้า ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือใบยะนางผสมข้าวเบือจ้าน้ำผึ้งสิตำข้าวเบือให้ละเอียดก่อน จากนั้นก็สิใส่ใบยะนางตามหลังจ้า เฮามาเบิ่งอันนี้เลย อันนี้คือขี้เหล็กของเฮาจ้า เฮาสิแกงมื้อนี้เด้อนี่ นี่สิเป็นเนื้อหมู ปลาทูเค็มจ้า เครื่องแกงของเฮาจ้าก็สิมีกระชาย หอมแดงกระเทียมเกลือ พริกแห้งจ้า กะทิจ้า เฮาก็สิเอาน้ำใบยะนางจ้าไปต้มให้เดือดก่อน ระหว่างที่ต้มเฮาก็สิมาตำพริกแกงท่าจ้าน้ำผึ้งก็สิต้มใบยะนางเด้อจ้าให้เดือดก่อน ระหว่างที่ต้มน้ำผึ้งบอกไปแล้วแม่นบ่ว่าสิไปตำพริกแกงท่าจ้ะ มันอาจสิมืดแหน่เด้อเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วจ้ะ พริกแกงของเฮาจ้ะก็สิมีพริกแห้งเด้อใส่ไปโลด อยากได้รสชาติเผ็ดๆก็ใส่ ใส่พริกสดแหน่นิดนึง เกลือจ้ะเกลือ ใส่เกลือไปนำ กระชาย แดงจ้าหอมแดง ระหว่างที่รอน้ำเดือดจ้ะน้ำผึ้งสิมาอธิบายเกี่ยวกับแกงขี้เหล็กก่อน เฮาเก็บมาแล้วบ่แม่นว่าเฮามาแกงเลยเดะ เฮาต้องต้มน้ำออกก่อน เพราะว่าแกงขี้เหล็กนี่มันสิมีรสชาติขมแม่นบ่ เฮาต้องต้มน้ำแรกออกก่อน น้ำแรกก็ขมแรง น้ำที่สองก็ขม น้ำที่สามนี่สิบ่ขมแล้ว เพราะว่าเฮาต้มความขมออกแล้ว น้ำแรกกับน้ำที่สองแม่นบ่ แล้วน้ำผึ้งก็สิใส่บักแข้งน้ำที่สามใส่บักแข้งลงไปนำ เฮาบ่ต้องต้มโดนเดะน้ำที่สามแหม ตอนนี้หม้อเดือดแล้วไป ถ้าหม้อเดือดแล้วน้ำผึ้งก็สิใส่พริกแกงก่อนเด้อ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเด้อจ้าน้ำผึ้งก็สิใส่พริกแกงลงไปจ้าหลังจากนั้นก็ใส่ปลาทูเค็มลงไปเลย เอ้าบ่อยากลงอีกบัดนี้ ต่อจากใส่ปลาทูเค็มน้ำผึ้งก็สิใส่น้ำกะทิลงไปก่อนเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำผึ้งยังบ่ใส่ขี้เหล็กเด้แต่สิปรุงก่อน เพราะว่าขี้เหล็กเขาสุกอยู่แล้วนะ น้ำปลาบ่ต้องใส่หลาย ใส่นิดนึงพอ ใส่เนื้อหมูลงไป ขี้เหล็กเด้อจ้า น้ำผึ้งสิเทลงไปละบัดนี้ รสชาติโอเคแล้วจ้า แซ่บแล้วบัดนี้ ถ้าแต่ขี้เหล็กจักคราวก็โอเคกินได้เลย ตอนนี้แกงขี้เหล็กของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เบิ่งทรงแล้วมื้อนี้สิบ่ได้กินดอกไข่มดแดง เดี๋ยวน้ำผึ้งสิไปตักใส่ถ้วย รสชาติคือแบบแซ่บกลมกล่อมอีหลี เพราะว่าน้ำผึ้งใส่กะทิลงไปแม่นบ่ มันสิมีความหอมแบบอ่อนๆ นี่จ้ะแกงขี้เหล็กของเรา เสียดายเนาะบ่มีไข่มดแดง เดี๋ยวจักหน่อยน้ำผึ้งก็สิเอาไปให้แม่ควันกิน บ่ชิมแล้วล่ะต้องกินแล้วล่ะวินาทีนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆ มื้อนี้น้ำผึ้งต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์อาหารพื้นบ้าน แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อจ้า ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวน้ำผึ้งสิเขียนไว้ใต้คอมเมนต์เด้อว่ามันมีอิหยังแหน่ วิธีเฮ็ดแกงขี้เหล็กนั่นนะ ไปเด้อเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า